สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty พามาที่พฤกษาวิลล์ 10 อยู่ในซอยกระทุ่มล้ม 19 พุทธมณฑลสาย 4 เป็นบ้าน 2 ชั้นมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะ หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทำเลดี หมู่บ้านสงบ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านจะเจอกับห้องโถงโล่งๆ 1 ห้องค่ะ ถัดไปห้องด้านหลังจะเป็นโซนครัวและบริเวณซักล้างค่ะ โซนบริเวณครัวมีbuilt-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และใครที่กังวลใจเรื่องกลิ่น เรามีประตูปิดกั้นเพื่อกันกลิ่นเข้าไปรบกวนภายในบ้านนะคะ ชั้นล่างจะมีห้องน้ำให้1ห้อง ไปต่อกันที่ชั้น 2 เลยค่ะ ขึ้นบันไดมาด้านซ้ายเราจะเจอกับห้องน้ำค่ะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำทุกอย่างครบครันพร้อมเข้าอยู่ ห้องถัดมาจะเป็นห้องนอนห้องแรกค่ะ ต่อมาเป็นห้องที่ 2 ห้องนี้จะเห็นวิวหน้าบ้านค่ะ เรามาถึงห้องนอนห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ห้องนี้ก็จะเห็นวิวหน้าบ้านได้อย่างชัดเจนเหมือนกันค่ะ บ้านที่พร้อมเข้าอยู่เดินทางสะดวกในราคาเพียง 1.99 บ้านแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะ ติดต่อ Postperty เลยค่ะ